โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ หากเป็น iOS นะครับ ท่านก็ไปที่ App Store หากเป็น Android นะครับ ท่านก็มาที่ Google Play Store นะครับ ผมเป็น Android ผมจะมาที่ Google Play Store ครับ เข้ามาปุ๊บก็ไปตรงค้นหาเลยนะครับ เพื่อจะพิมพ์คำว่า Smart นะครับ TOEA นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะ แล้วก็กดค้นหาครับ หากมันขึ้นโลโก้สีเหลืองๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีคำว่า Smart TOEA อยู่ก็กดติดตั้งได้เลยครับ เมื่อกดติดตั้งเสร็จนะครับ ก็ให้ทุกท่านกดเปิดนะครับ หากมันขึ้นแบบนี้นะครับ ก็กดตกลงไปเลยนะครับ แล้วก็กดอนุญาต กดขนาดใช้แอป กดอนุญาตอีกทีหนึ่ง ระบบมันจะขึ้นให้เราใส่ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ชื่อผู้ใช้ก็ให้ทุกท่านใส่เป็นหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะครับ ส่วนรหัสผ่านก็จะเป็นรหัสอะไรก็ตามที่ท่านได้ตั้งไว้นะครับ หรือหากจำไม่ได้ให้ลองใส่หมายเลขบัตรประชาชนดูก่อนนะครับ เพราะส่วนใหญ่รหัสผ่านจะเป็นหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักเหมือนกันใส่รหัสเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ติ๊กถูกตรงข้าพเจ้าได้อ่าน แล้วก็ตกลงข้อยินยอมในการจะใช้ระบบนะครับ ติ๊กทั้ง2ช่องเลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบครับ เมื่อท่านเข้ามาตัวแอปพลิเคชันได้แล้วนะครับ ก็แสดงว่า ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านของท่านนะครับ ถูกต้องแล้ว หากท่านนะครับเข้าสู่แอปไม่ได้นะครับ แสดงว่ารหัสผ่านน่าจะมีปัญหา ให้ท่านติดต่อไปที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดใกล้บ้านทุกที่เลยนะครับ เพื่อขอรีเซ็ตรหัส หรือจะโทรมาที่ส่วนกลางนะครับ ฝ่ายทะเบียนกองบริหารแรงงานไทยนะครับ ก็เบอร์โทร 02-245-9435 แล้วก็เบอร์โทร 02-245-9436 2 เบอร์นี้นะครับ แล้วก็ให้โทรในวันและเวลาราชการนะครับ เมื่อท่านเข้ามาแอปนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับในแอปจะมีเมนูให้ท่านกดได้หลายเมนูเลยนะครับ วันนี้ผมจะไม่พูดเมนูอื่นๆนะ เพราะวันนี้ผมจะพูดเนื้อหาต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ในเรื่องการที่เราได้ชำระเงินนะครับ ค่าสมาชิกกองทุนผ่าน โมบายแบงกิ้งแล้ว หรือว่าจะไปที่เคาน์เตอร์ธนาคารก็ดีนะครับ เมื่อท่านชำระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านสามารถที่จะโหลดแอป Smart TOEA ตัวนี้ เข้าไปตรวจสอบบัตร สมาชิกกองทุนได้นะครับ ให้ทุกท่านนะครับไปที่เมนูบัตรกองทุนนะครับ มันจะอยู่ประมาณกลางจอนะ กดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเสร็จระบบนะครับ จะทำการนะครับแสดงบัตรสมาชิกกองทุนให้เรานะครับ หน้านี้จะเป็นหน้าแรกของบัตรสมาชิกกองทุนนะครับ มันก็จะขึ้นตัวอักษรว่าบัตรประจำตัวสมาชิกกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศ กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานนะครับ จะมีโลโก้ของ กรมการจัดหางานของกระทรวงแรงงานอยู่ วันออกบัตรออกวันไหนนะครับ มันจะขึ้น วันออกบัตรให้เราดูนะครับ อย่างเช่นนะครับ ในบัตรนี้นะครับ ได้ชำระบัตรสมาชิกกองทุนเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2566 แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ลายเซ็น แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ ทำการออกบัตรสมาชิกกองทุนให้เรานะครับ ตรงมุมขวานะครับ มันจะขึ้นออนไลน์สีเขียวๆ อันนี้มันจะแสดงถึงว่าตอนนี้เราเชื่อมอินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ เราไม่ได้ออฟไลน์ บัตรสมาชิกกองทุนจะมี 2 หน้านะครับ ให้ท่านกดตรงรูปไอคอนรูปกล้องได้เลยนะครับ มันจะพลิกไปอีกหน้าหนึ่ง เมื่อพลิกมาหน้าที่2นะครับ มันก็จะแสดงรูปนะครับของตัวผู้สมัครสมาชิกกองทุนนะครับ แล้วก็จะมีบอกหมายเลขสมาชิกกองทุนอยู่ด้านซ้ายนะครับ ชื่ออะไรนะครับ หนังสือเดินทางเลขที่อะไรนะครับ แล้วก็ หนังสืออนุญาตนะครับ ที่เป็นเลขจตของเราคืออะไรนะครับ วันที่อนุญาตคือวันไหน แล้วก็ชื่อนายจ้างของเราคืออะไร ที่อยู่ของนายจ้างคืออะไรนะครับ แล้วก็ประเทศที่เราไปทำงานก็คือประเทศไหนนะครับ ระบบจะแจ้งไว้นะครับ ท่านสามารถนะครับสแกน QR code ตัวนี้เพื่อดูข้อมูลรายละเอียดเชิงลึกเลยนะครับว่า ข้อมูลการเดินทางของเรามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สามารถกดลิงก์ตรงนี้นะครับ เพื่อดูสิทธิประโยชน์ของการเป็นสมาชิกกองทุนได้นะครับ ผมกดลิงก์เข้าไปนะครับ นี่ครับก็จะแสดงข้อความนะครับที่เราจะอ่านเรื่องสิทธิประโยชน์ของบัตรสมาชิกกองทุนได้นะครับ จากนั้นกดย้อนกลับนะครับ มันก็กลับมาหน้าบัตรได้นะครับ แต่ถ้าหากจะกดปิดบัตรก็กดเครื่องหมายกากบาทนะครับ มุมขวา มันก็จะมานะครับที่หน้าข้อมูลส่วนตัวนะครับ ซึ่ง หาก เราไม่ประสงค์จะแก้อะไรก็กดมาที่เมนูหลักนะครับ มันก็จะกลับมาที่เมนูอื่นนะครับ ที่เป็นหน้าหลักนะครับ ที่เราสามารถเข้าไปดูและตรวจสอบข้อมูลได้นะครับ ก็การดูบัตรสมาชิกกองทุนนะครับ ผ่านแอป Smart Toea ก็ประมาณนี้นะครับ